อ๋อ ที่ชอบมาเจอเธอก็เธอคิดทำยังไง ไม่ต้องเขินแล้วนะ oh never mind never mind ที่จะชอบก็ชอบมากเลยรู้ไหม ก็แพ้ คนใส่ ใจ เพื่อนกันฉันว่าไม่ได้แค่ งานขอยอมมาชอบกันเลย ชอบฉันก็พูดมาเสียเวลาที่ว่ามาเพราะว่าฉันดีจะรักไม่รักจะรักไม่รักแค่พูดให้ฉันไม่กล้า โปรดสัญญา โลกใบนี้เหมือนมีคำสาปให้คนทุกคนทำสิ่งต้องห้าม ก็รู้ว่าไม่ดี จะผิดขนาดไหนหัวใจก็ยังดื้อรั้นรู้ว่าทำไมดื้อด้าน แล้วสิ่งดี คิดจะไปเป็นมือที่สามมันก็ควรต้องโดนสักที ฉันไม่ได้อยากแล้วไม่อยากทำอย่างนี้ ก็ผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี ก็ได้ไม่โทษทีที่ฉันทำไป ก็ไม่ได้อยากแล้วแค่หยุดใจไม่ไหว ก็ผิดจริงๆยังมีสองก็ตาย ไม่จะให้ทำไงเมื่อทางหัวใจ มันรักเธอ คนเป็นล้านหัวใจทำไมไม่รักเหลือคนยังโสดตั้งตา ก็ไปรักเขาบ้างสิ ว่า ผิดใช่ไหมหัวใจทำไมไม่ฟังรู้ใจของเธอมันไม่ว่าง ดูบ้างสิพร้อมกันนะ คิดฉันไปเป็นมือที่สามไม่อยากแล้วไม่อยากทำอย่างนี้ ก็ผิดจริงๆก็เพราะรู้ดี ก็ได้แต่โทษที่ฉันทำไป ก็ไม่อยากแล้วแค่หยุดใจไม่ไหว ผิดจริงๆอย่างนี้ต้องได้ แต่จะให้ทำไงมันทั้งหัวใจ รักเธอ ขอเสียงให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยแล้ว จะไปกันแย่แย่ แย่ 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 แย่แย่ แย่ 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 หนังสือหาตำราเรียนคืออะไรไม่รู้ไม่มีเวลาฉันเรียนดูจะไปก็แย่แย่น้องกายที่น้องจะเป็นไงไม่ต้องใส่ใจทั้งนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาไปประกันจะไปก็แย่แย่ตกลงไหม อัดเลยไหมตกลงไหมสู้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 ตายแบบเป็นควายเป็นลูกผู้ชายต้องมาเสียแรงอย่าคิดมาก ลากกันให้ไปตายไม่รู้อะไรนักหนาหัวมีแต่แตงกวาก็เอาแต่แย่แย่แย่
จุดจบมันก็คือฉัน
ผมดีใจมากที่สุด ไม่ต้องมีใครสักคนหนึ่งเลย หรือเปล่าไอสัตว์ไม่มีใครเลยไอ้เหี้ยแล้วกูมาถือแล้วกูมาถือกีตาร์ไม่มีใครเลยหรือไง เหรอ เหรอแบบแบบแบบจะพูดว่าเหรอ ไอสัตว์ไม่มีใครเลยเหรอ โอเคไอ้กับไว้ โอเคมีคนมีคนพูดนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับแอ๊กกับไว้ ใครไม่ตบมือแน่นช้าหรอกไอ้สัส โอเคโอเคโอเค ไม่ผมก็ไม่รู้จะเพลงอะไรก็ไม่สนไม่รู้เหมือนกันนะ อ่าแต่ว่า ไอ้ขอบคุณมากเลยแอ๊ก ไฟแม่ง ไอ้แอ๊กมือครั้งแรกกูครั้งแรกว่ะ <laughs> ก็อยู่ดีก็มีไฟมาอย่างเงี้ยแล้วกูถือกีตาร์เฉย แล้วกูก็ไม่รู้ว่ากูต้องทำอะไรอ่ะแอ๊กมือครั้งแกูครั้งแรกว่ะ กูว่าเหมือนกับมึงนั่นแหละ
อะไรวะ
มันมันมันเป็นน้ำเดียวขอขอเล่าได้ไหมครับขอเล่าหน่อยครับขอเล่าหน่อยครับ
เอาเบียร์ได้ไหมเบียร์
อ่าเบียร์นะครับเบียร์พี่พี่พี่ฟังหน่อยครับ
อ่านี่อ่ะไม่มีใครกินเนี่ยอ่ะเนี่ย
ฟังตีกลองเถอะ
โอ๊ย
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว
หกไปหมดแล้ว
พี่ผมผมทำอะไรได้อะผมทำอะไรได้อะนั่นแหละเอายุงไข่มาหาเรา
กีตาร์ใคร
เออโอเค โอเครู้จักชื่อละฟังฟังอย่าเพิ่งตบฟังอย่าเพิ่งตบ หมายถึงว่า มาเรียนรู้กันก่อนว่าวันนี้ มีความสุขให้กับแอคที่มีความสุขที่สุดในวันนี้ใครจะมีอะไรก็ช่างแต่มึงมีความสุขนะ เพราะว่าแอควันนี้มีความสุขที่สุดแล้วเว้ยแอคอยู่ไหน แอคอยู่ไหน แอคอยู่ไหนแอคอยู่ไหนมาเอากีตาร์ออกไปแอคเอากีตาร์ออกไปจากกู แอคกูขอร้องเถอะ ไอแอคกูขอร้อง แหมคุณจะมีคนรู้ได้ไงเนี่ย
อ้วกปะเนี่ยจะอ้วกปะเนี่ย
โอเคผมไม่ได้จบที่ไหนมานะครับ ฉันเข้าใจเธออยู่ ฉันเข้าใจเธอดี ไอ้เหี้ยชอบได้ไงเนี่ยชอบได้ไง
ยังไอ้เหี้ยยังไม่ฟัง
ตัวตีไม่รู้จักกันแล้วนะ
ใจเย็นเนาะ
เธอเข้าใจเธออยู่ ไอ้โอ้ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีไม้คอ
ร้องไงนะร้องไงไม่ขอแล้วก่อนนะจะได้จะได้รู้ ไอ้แบ๊กอยู่ไหน เข้ามาเข้ามาแต่ว่าขอสักหน่อยครับ ใครเข้ามาเข้ามาครับขอให้ยินดีกับแอ๊กเย้แอ๊กมาแอ๊ก เอ้ยให้เข้าใจ ให้เข้าใจเอ้ยแอ๊กโทษโทษโทษพูดไปเลยพูดไปเลย ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไรพี่พูดกูอะไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไรพี่ โอ้ยพี่ฟัง
อะไรก่อน
พี่ผมผมขอผมขอไม่ผมขอแบบ ไม่ฟัง แล้วก็ อยากกินข้าวต้มก็ออกไปเถอะ คืออย่าสนใจกูแค่นั้นแหละ เจ๊เข้าใจเธออยู่ เอ๊ะอะไรไม่เหมือนเดิม ใครจะไปสนใจได้ไง
ไม่แอลบอกว่า
เฮ้ยเฮ้ยโคตรเท่เลย เฮ้ย เฮ้ยขออะไรวะ เฮ้ยนี่ของอะไรวะ นี่ของอะไรวะเฮ้ยนี่ของอะไรวะ ไม่อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรนะ ไม่พี่ร้องดิพี่ร้องดิเออ ว้า ว้า ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนฝูงน้าน้องน้องน้องทั้งหลายดีใจตึงตึงเอ้ยนี่ขออะไรวะตึง อ่ะขอจีแอ๊กบอกว่าขอจีโอเค ฉันเข้าใจเธออยู่เนี่ยก็ยังไม่ได้ ไอ้สัตว์มึงก็ไม่หยอกกูนะใช่ไหม โอเคผม ขอเสียงปรบมือให้กับแอ๊กด้วยครับ วันเกิดวันนี้ มีความสุขที่สุดในชีวิต อยากจะรักแอ๊กที่สุดในวันนี้ก็มีความรักได้ เอาเอามาแล้ว ฉันเข้าใจเธออยู่ เออใช่ อ๋อนึกว่ามาให้เป็นปิ๊ก เฮ้ยขอโทษขอขอโทษด้วยกับแอ๊กนะครับ เอ้ยขออ่าขอหมดเวลาขอสี่นาทีครับผมจริงจังละโอเค อ่าขอร้องเพลงนี้ให้กับแอ๊กขอเสียงปรบมือด้วยครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ อ่าตบทุกคนนะครับตบทุกคนอ้าวมึงไม่ตบนี่ อ้าวมึงไม่ตบนี่ ตบทุกคนครับขอตบทุกคนนะ ขอปรบมือให้กับแอ๊ก เหี้ยหนักว่ะแม่ง
ไหวไหม
แต่ดีใจมากที่ได้มาวันแต่งแอ๊กครับ ขอแก้วหนึ่ง
เอาเอาเอา
ขอแก้วหนึ่งไอไอไอบอส
แก้วไป
ไอโด
กินเปลืองเหลือเกิน
ได้ครับได้ครับได้ครับ ขอเสียงกับแอ๊กอีกสักหนึ่งรอบครับ
ลองไหม
อ่ามึงไม่ตบแน่มึงไม่ตบมึงไม่ตบแน่ อ่า อ่า ขอบคุณมากครับ อย่าให้ดนตรี อยู่ห่างเราไปเลยครับ
อันนี้คือ
แต่ตอนนี้เริ่มห่างแล้วครับ
เพลงสุดท้ายนะพี่เพราะว่าหมดหมด
ผมพยายามอยู่ครับ
หมดเวลาพี่
ขอขอขอพยายามไปนึงครับ
ได้ได้ครับเพลงสุดท้ายเพลงสุดท้าย
โอ้โหดังยังวะ ขอบคุณมากครับ ครับเข้ามารับเชิญกันนะครับ
โอ้ยเล่นสักทีเถอะ
ดีใจครับดีใจครับ
เออจะไปกินข้าวต้มแล้วเนี่ย
ดีใจครับดีใจ กูเป็นใครเนี่ยทำไมกูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ ขอแต่งใหม่เลยหรือว่าหรือว่าเป็นแบบผมไม่รู้จะเพลงอะไรแล้วแต่ว่าขอแบบ ร้องไปเลยนะครับ เอาว่าเธอผ่านมาได้ยินอ่ะอ่ะได้ยินอ่ะ
เพลงนี้
ใช่เหรอ เธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน เอ้ยแล้วเพลงต่อไอ้ข่าวต่อไปแล้วโอ้ยเธอ คนเดียว อันไม่เกี่ยว สำคัญเอ้าจะส่งแล้วเหรอพี่ โอเคโอเคเพราะฉัน อยากให้เธอได้ฟัง ทำไมต้องเป็นพิเศษวะ
เดี๋ยวก็รู้ต่อไงพี่
ขอเสียงมือพี่เอ็กซ์นะครับ
ขอบคุณขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
พ่อมาด้วย
เอ้ย เอ้ย เอ้ยอันนี้ อันนี้ อันนี้เรื่องของพี่ต่อนะ แต่ว่า ไอแอคมึงไม่มีความเป็นมนุษยชาติเชื่ออะไรขนาดนั้นหรอวะ
เพลงนี้ว่าหนีเพลงสุดท้ายเพลงสุดท้าย
เพลงสุดท้ายอ่ะ อ่ะผมกับแอคเนี่ยเป็นเพื่อนกันตอนฝึกงานนะ ก่อนหน้านั้นเราไม่ไม่เล่าถึงนะ
ไม่ไม่ เราเรียนเมเจอร์ด้วยกัน
อ่ะเดี๋ยวไมค์มึงไม่เปิดไอ้เชี่ย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาไมค์โกไมค์โก
เพลงสุดท้ายเพลงสุดท้ายครับเพลงสุดท้าย
คนคืนที่เนิ่นนาน
For your mind, that you know you're my kind. You are the best to play. You say you never be. You gotta live now. You say your best friend. Hey, that let let for my bed. Cause there's a hand for my แหมขยับไหล่เลยนะ Summer, summertime, Girl. Step outside, five bed. Take that love me out of bed. You can burn my heart. เอาเฉยเลย เอ้ย So เอาโซเอาโซ I can wait. She know it's too late. It's when he long gone. So fast away. Gone back piano. I heard you say.
วันที่เดินทางที่มีเราทุกคน
Down, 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 down.
ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ไอสัตว์ไฟดูดปากเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้จะโหดร้าย
จากวันนี้ จะมีเราโลและนา จะจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน จะมีรัก เลือดกันไม่มีไว้วัน และเพื่อนกันเพื่อนตายตลอด
พวกเรา อ่า ดุริยางค์ว่าทุกคนทุกคน
กูขอจบแล้ว
ตีกลองแล้วอ่ะ มึงว่าเลเวลไหนอะ
ไม่ใช่ใช่ปะ
เฮ้ยพี่บ่าวเต็มแฉงเลย
ต่อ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 
เฮ้ยรถมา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  ฝั่งขวาข้างหน้าก็ใช่อ่ะ มันไปยังไงวะ ซอยหน้าแล้วเลี้ยวซ้าย มันส่งโลมายังอ่ะ มันส่งโลมาแล้ว เฮียบอกเดินแป๊บเดียวสัส
มันเป็นพืชพืชพืชนะเจ้าแมว เจ้าแมววัว เธอทำเป็นเพอใส่ฉันนะ ทำเป็นว่ามีความสุข เธอมีความสุขจริงๆหรือเปล่าเจ้าแมว เจ้าแมว นั่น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 ฉันรู้หรอก ฉันรู้หรอก ฉันเจ็บมาเยอะ
เอาไปไหนอะ
ไม่แดกกูหรอกไอ้แมววัว
มันมีโรคในท้องเหรอเธอดูออกเหรอ
รู้ว่าท้องตุ้ยนุ้ยอ่ะ อยู่นอกนี่แหละแล้วเข้ามา
ไป ไป
ใจไหม
มามา
มาแม่เลยเราไป ฉันเห็นหลายทีแล้วเนี่ย
บายบายแมววัว
บายบาย